ยายโรสอยากได้รูปคนกับมะเขือใหญ่ ๆ แบบนี้เขาทำกันยังไง ไปจ้ายายโรสจะพาไปทำแบบช้าๆนะคะ หลายคนเก่งแล้วแต่หลายคนก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะ วันนี้ยายโรสจะพาไปทำแบบง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วใช้แอป Gemini นะคะ เขาให้ใช้ฟรีด้วยนะ เราไปทำกันเลยแต่ก่อนไปนะ อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวจะวางพร้อมไว้นะคะ ใต้โพสต์นะคะ เอาไปทองกำดูนะ และใครอยากได้มะเขือเปราะมะเขือสีเขียวหรือมะเขือสีม่วงนะคะ ก็เปลี่ยนเอานะคะ เขียนเอานะ ว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีเขียวมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะทุกคนเราไปทำกันเลยจ้า
ไปกันเลยจ้า ก่อนอื่นไปที่แอป Gemini ตัวนี้นะคะ ไม่มีก็ไปโหลดมานะ เขาให้ใช้ฟรีจิ้มจึงเข้าไปค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเราจิ้มเข้าไป เราก็จะมาหน้านี้นะคะ เพื่อนไปที่หมายเลขบวกนะ ไปที่หมายเลขบวกเพื่อไปนำรูปภาพนะคะ ไปที่แกลเลอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเลือกรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกรูปกันจ้ะนะคะ จะเอารูปนี้แล้วกันนะคะอ่ะรูปนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปค่ะ รอสักครู่นะคะ รอให้รูปมันมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็วางพร้อมนะคะลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ ใต้โพสต์นะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราอยากได้มะเขือเปราะนะคะ หรืออยากจะได้นะคะมะเขือสีม่วงให้เปลี่ยนเอาได้เลยนะ ทีนี้นะคะ เราก็กดส่งตัวดำๆนี้ได้เลยค่ะรอเขาประมวลนะคะเพื่อนๆ ช่วงที่รอนี่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเรารอตรงไหนเพื่อนๆเลื่อนนะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนรอให้เขาหมุนตรงนี้นะคะ ให้เขาหมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสีฟ้าจะหยุดนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่นะคะ ของเน็ตของแต่ละบ้านเขาหยุดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆสีฟ้าเขาหยุดแล้วนะเพื่อนๆก็เลื่อนดูนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็แตะนะคะ แตะนะพอแตะเสร็จแล้วก็บันทึกนะคะ บันทึกลงเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ หรือคำสั่งเยโรจะวางไว้ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็ใครอยากได้มะเขือสีม่วงมะเขือสีเขียวมะเขือเปราะหรืออยากได้หน้าตาของตัวเองเป็นแบบไหนใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะคะเยโรเขียนไว้จะเป็นต้นฉบับนะคะ ทั้งหน้าทั้งชุดของเยโรสนะคะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเอาได้เลยค่ะง่ายๆแค่นี้เอง และเรายังสามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ เอาไปโพสที่บ้านฟ้านะคะ เราเอาไปสร้างรายได้นะคะ ให้กับเราได้ด้วยนะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะ เวลาเราเอาไปโพสต์นะคะ ในบ้านฟ้านะคะ เราจะต้องนะคะ ใส่นะคะ ข้อมูล AI ด้วยนะ ภาพสร้างจากข้อมูล AI นะคะเพื่อนๆคะแล้วก็เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปตัดออกนะ หรือเอาสติกเกอร์หรือหัวใจดอกไม้มาปิดตรงนี้นะ อันนี้นะคะเป็นลายน้ำนะคะ เพื่อนๆเห็นที่มือเยโรสไหมคะ ตรงนี้เป็นลายน้ำของแอป Gemini นะคะเพื่อนๆจะผิดกฎนะ เพื่อนๆเอาสติกเกอร์หรืออะไรหรือว่าครอบและตัดใหม่ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะโพสต์ค่ะ และเราก็สามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้เอาไปโพสต์นะคะ หรือเอาไปโพสต์ในบ้านดำนะคะ ในบ้านต่อๆของเราใส่เพลงได้เลยค่ะ เราจะทำแบบไหนนะคะ ได้เลยแต่อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะเป็นลายน้ำของเขานะคะ เพื่อนๆคะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะ